เราเริ่มหมักปุ๋ยกันแล้วนะคะ พอแล้วค่ะ ชั้นแรกก็จะเป็นตัวของใบก้ามปู ผสมกับตัวของ ใบกระถินค่ะ เนี่ยเกลี่ยใบกระถินฝั่งนี้ค่ะ ให้เข้าไปรวมกัน แล้วเราก็ โรยตัวของ รำละเอียดไปนะคะ นี่ค่ะ ตัวกระถินสด ที่เราใช้เครื่องย่อยย่อยเมื่อสักครู่นะคะ <laughs> เครื่องย่อยของเราคือ อีโต้ค่ะ <laughs> สับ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  สับละเอียดนะคะ เขาจะได้ย่อยง่ายๆหน่อย เหลือ อันต่อไปที่เราจะใส่ก็คือตัวของ กากน้ำตาลนะคะ ผสมกับน้ำแล้วก็ตัวจุลินทรีย์ หัวเชื้อจุลินทรีย์ที่เราหมักจากเศษอาหารนะคะ แล้วก็ขี้วัว นำขี้วัวมาโรยได้เลยค่ะ ชั้นต่อไปอันนี้คือเราจะโรยขี้วัว นะคะ แล้วก็ค่อยเอาน้ำลด เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็ค่อย กองกองปุ๋ยเอาไว้ พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ อันนี้ค่ะ เอาตัวของกากน้ำตาลมาเทผสมน้ำ เอาไม่ต้องถึงลิตรก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใช้อีก หลายกระป๋อง พอดีว่า ถังใหญ่ถังสองร้อยลิตรอยู่บนรถนู่นนะคะ เรา มันมีน้ำอยู่เต็มถัง เราไม่สามารถที่จะเอาลงมาได้ ฉะนั้นเราก็จะทยอยเทกากน้ำตาลผสมกับน้ำเอา แล้วก็เอานี่ค่ะ หัวเชื้อจุลินทรีย์ค่ะ ตักใส่หลายๆกระป๋องเลยค่ะ เอาไม้คนๆๆๆให้เข้ากันนะคะ อันนี้จะเป็นตัวเร่งการย่อยของ กองปุ๋ยของเรานะคะ อันนี้ก็จะมีตัวราขาวเต็มเลย อุดมไปด้วยข้าว ข้าวสุกแล้วก็ข้าวดิบนะคะ ข้าวสาร พอดีว่าข้าวเป็นมอดก็ได้เทใส่เอาไว้ แล้วก็เวลาล้างหม้อข้าวอะค่ะ มันจะมีข้าวที่เหลือตูดหม้อพอก่อนค่ะ มันจะมีข้าวที่เหลือตูดหม้ออยู่แล้วเราก็เอามาเทใส่ในนี้นะคะ มันก็เลยแบบอุดมไปด้วย ตัวของสารอาหารเยอะมากเลยนะคะ ก็จะมีราขาวขึ้นเต็มไปหมด ตอนนี้เราก็จะเอาตัวนี้นะคะ ราดลงไปที่กองปุ๋ยของเราตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เอา แก้วเทสาดลงไปได้เลย
เรามีแบบตีแล้ว
ค่ะ งั้นก็เอากระป๋องค่อยๆเทก็ได้ค่ะ เอาให้ทั่วๆค่ะ ทั่วๆ โอ้ กากน้ำตาลนอนก้นหน่อย เดี๋ยว ต่อไปเดี๋ยวเราจะต้องคนกากน้ำตาลให้เข้ากับน้ำก่อน แล้วค่อยใส่ตัวของหัวเชื้อจุลินทรีย์นะคะ คราวนี้เราก็เทใบก้ามปูชั้นต่อไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยคลุกทีเดียว เดี๋ยวเรากะว่าเราจะใส่ตัวนี้นะคะ ให้หมดเลย ตัวที่เราหมักไว้เป็นหัวเชื้อ เรากำลังเตรียมหมักหัวเชื้อของปลานะคะ ไว้อีกหนึ่งถัง เราไปซื้อปลาที่ตลาดนัดนะคะ แล้วก็ไปขอเศษก้างปลาหัวปลาไส้ปลาขี้ปลาอะไรมา จากร้านขายปลาที่เราซื้อนะคะ เมื่อเราได้มาเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเตรียมหมัก อันนี้ก็เราไปเก็บใบก้ามปูมานะคะ เราได้ใบก้ามปูมาเยอะมาก คราวนี้เราก็เลยแบบเอามาหมักเป็นปุ๋ยหรือว่าเป็นดินปลูกต้นไม้นะคะ เราเพิ่มตัวของไนโตรเจนโดยการใส่ รำละเอียดกับตัวของ กระถินนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะคลุกเคล้าให้เข้ากัน เราจะหมักไว้ประมาณสักเดือนกว่าๆนะคะ หรือว่าจนกว่าเขาจะย่อยดี หรือว่าพอเราซุกมือเข้าไปในกองปุ๋ยแล้วเนี่ย เราลองไปจับดูแล้ว เขาหมดความร้อนแล้ว เขาเย็นเราก็ จะเอาเข้าไปใส่โคนต้นไม้นะคะ ที่เราได้ปลูกไว้ในไร่ ใส่ตัวนี้ก่อนค่ะ ใส่ขี้วัวก่อน อันนี้เป็นชั้นที่สองแล้วนะคะ พอดีว่าในพื้นที่พอที่จะหาขี้วัวได้อยู่บ้าง ก็เลยใช้ขี้วัว ถ้าใช้ขี้หมู หรือว่าใช้ขี้ไก่ ก็จะเพิ่มไนโตรเจนได้สูงกว่านี้อีกนะคะ ถ้าปลูกผักกินใบก็เหมาะเลยค่ะ จะเร่งการเจริญเติบโตได้ดีมากเลย เหลือเอาไว้ก่อนนะคะ ยังเหลืออีกอีกรอบหนึ่ง ตรงนั้นเดี๋ยวเราจะเอาไว้หมักปลาอีกส่วนหนึ่งนะคะ นั่นแหละค่ะ พอแล้ว พอแล้วค่ะ ถ้าเรามีเยอะเราสามารถใส่เยอะได้เลยนะคะ แต่พอดีว่าเรามีปลาอยู่อีกหนึ่งถัง ที่เรารอการหมักอยู่ เดี๋ยวเราจะเอาส่วนนี้ไปใส่ปลาด้วยนะคะ นี่ก็คือตัวเชื้อจุลินทรีย์ เหตุที่เราเอารำเทใส่ด้านบนสุดนะคะ พอเราลดน้ำเนี่ยเราจะได้รู้ว่ามันทั่วหรือไม่ทั่ว เพราะว่ารำเขาจะเปลี่ยนสีจากสีขาวกลายเป็นสีแบบสีเหมือนขี้วัวค่ะ ดังนั้นเราก็เลยแบบว่าเอารำเทครั้งสุดท้ายก่อนที่เราจะลดตัวจุลินทรีย์ต่างๆพอแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเหลือกากน้ำตาลตรงนู้นเอาไว้อีกสักส่วนหนึ่งเผื่อที่จะใส่หมักปลานะคะ เดี๋ยวถ้าเรารู้สึกว่ามันอ่อนหรืออะไรยังไงเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเราเติมกันใหม่ เราก็จะใช้ไม้คนให้เข้ากันได้เลยกากน้ำตาลมันอาจจะเหนียวๆอยู่ตรงก้นกระป๋องหน่อยนะคะ ตรงที่เราไปเก็บใบก้ามปูมานะคะ อันนี้เราไปเก็บใบก้ามปูมาหนึ่งต้นเองค่ะ ยังไม่ถึงสองต้นดี มีทั้งหมดแถวนั้นที่เราไปเก็บก็จะมีทั้งหมดสิบต้นด้วยกัน ฉะนั้นเนี่ยเราสามารถทำพวกดินปลูกต้นไม้หรือว่าปุ๋ยจากใบก้ามปูได้อีกเยอะมากเลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะคะ ที่เรามีวัตถุดิบในพื้นที่ เพียงแต่ว่าเราอาจจะเหนื่อยหน่อยในการที่ไปกวาดใบก้ามปูมา หรือว่าการที่เราแบบไปขนน้ำตักจุลินทรีย์อะไรในการลดแบบนี้นะคะ แต่ว่ามันคือความยั่งยืนค่ะ ถ้าเราทำสิ่งเหล่านี้ได้เองเนี่ย มันก็จะลดค่าใช้จ่าย เกษตรกรก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกค่ะ ก็จะมีดิน มีน้ำ มีปุ๋ย ถ้าเราสามารถพึ่งพาสิ่งเหล่านี้ได้ เราสามารถทำได้เอง มันก็จะทำให้เราเนี่ยลดค่าใช้จ่ายได้อีกเยอะเลยนะคะ อันนี้เราก็เอาวัตถุดิบที่เราหาได้ง่ายในพื้นที่ค่ะ ใช้ในการหมัก เราคงจะทำกองปุ๋ยแบบนี้อีกเรื่อยๆค่ะ เพื่อที่จะใช้ในพื้นที่ทั้งหมด สิบสอง ไร่ของเรานะคะ ก็เตรียมเอาไว้หน้าฝนค่ะ พอฝนมาปุ๊บ เราก็จะได้ลงมือปลูกอะไรได้เต็มที่กว่านี้อีกเยอะนะคะ เพราะว่าเราก็ ไม่ต้องมาลดน้ำอะไรแบบ
เอาเอา ลูกกระถินใส่
เราจะได้ไม่ต้องคอยแบบรดน้ำจนแบบเราเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือถ้าหน้าแล้งอย่างเงี้ยบางทีเราอาจจะดูแลได้ไม่ทั่วถึงดูแลไม่ไหวนะคะ ฉะนั้นก็เดี๋ยวจะทำกองปุ๋ยแบบนี้ค่ะไว้เรื่อยๆ แล้วก็ด้านล่างที่แบบใกล้ๆกับ ที่ที่น้ำพอจะเข้าถึงนะคะ ก็จะขนน้ำลดเอา พอดีว่าในไร่เนี่ยเป็นพื้นที่สูง น้ำประปาไม่ค่อยสะดวก จะใช้แบบน้ำประปาหมู่ภูเขาอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ในไร่ก็คือแห้งแล้ง เราจะต้องไปเอาน้ำในฝายมาลดนะคะ ฉะนั้นกองปุ๋ยเราเนี่ย เราก็จะหมักทิ้งเอาไว้ ถ้าเกิดว่าเขาสามารถเป็นเร็วเราก็ได้ใช้เขาก่อน แต่ถ้าเขาเป็นช้า เราก็ จะเอาไว้นู่นแหละค่ะ ถึงหน้าฝนแป๊บเดียวเขาย่อยสลายแล้ว แล้วเราก็ค่อยเอาเขามาใช้ นะคะ ก็จะเตรียมเอาไว้ก่อน
ปลาปู
ค่ะ โรยใบก้ามปู ชั้นสุดท้ายแล้วนะคะ ชั้นนี้ ก่อนที่เราจะ คลุกกองปุ๋ยให้เข้ากัน แล้วก็เอาน้ำทยอยลดจนชุ่มนะคะ อันนี้เฮียค่ะเฮีย เฮียขยันขันแข็งมากเลยนะคะ ปุ๋ยก็ทำเองต้นไม้ก็ปลูกเองค่ะ ใบไม้นี่ก็ไปแบกมาเองนะคะเนี่ย กองใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยค่ะ อันนี้เราหมักไว้ บริเวณบ่อบัวนะคะ อันนี้เป็นบ่อบัว เห็นภาพโดยรอบ ก้อนหินนี้มีอยู่โดยธรรมชาตินะคะเนี่ย ไม่ได้เอามาตั้งเอาไว้ ขุดไปแล้วแล้วก็พบว่าเขาปรากฏอยู่ในพื้นดินเป็นแบบนี้นะคะ ฉะนั้นวันหนึ่งถ้าตรงนี้เก็บน้ำได้อุดมสมบูรณ์ก็ จะมีโขดหินอย่างนี้โผล่ๆกลาง บ่อน้ำที่เป็นบ่อบัวมันก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ธรรมชาติรังสรรค์ค่ะ ความสวยงามแบบนี้ธรรมชาติรังสรรค์ อืม นี่ ขี้วัวเราใช้ไปประมาณกระสอบครึ่งนะคะ ก็ถือว่าก็ไม่ได้มาก แต่ว่าเราได้ตัวไนโตรเจนช่วยจากตัวของ ใบ กระถินแล้วก็ตัวรำ นะคะ ถ้าเราสามารถใส่ได้เยอะกว่านี้ มีเยอะกว่านี้ใส่เยอะกว่านี้ก็ได้ค่ะ เผื่อไว้ เผื่อไว้ใส่ปลาด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้เรียบร้อยแล้ว เหลือแค่กระบวนการกลับให้เข้ากันค่ะ
อันนี้อันนี้ใส่หมดเลยใส่ไปในถังนี้ก็ได้ไหม
ไม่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 
ไม่เก็บจะเก็บไว้
ไม่เก็บค่ะ แต่ว่าเราจะทยอยลดน้ำไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะทั่วกองปุ๋ยน้ำถังนั้นแหละค่ะ ฉะนั้นเราจะทยอยใส่
ครับไอ้ บ้านที่เขาจัดงาน